สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดู การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ Sony wf1000x M3 นะครับผมอันนี้เป็นพี่ที่ติดตามทาง Facebook นะครับพี่ ธัชวิทย์นะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีตรงนี้ปากกาผมเอาขีดๆไว้เป็นชื่อที่อยู่นะครับไม่ได้เปิดเผยนะพี่อันนี้กล่องยังไม่ได้แกะนะครับผมแค่ลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับผมสติ๊กเกอร์ที่อยู่เนาะ อันนี้กล่องพี่ยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะดูหูฟังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ทดสอบการเชื่อมต่อนะครับแล้วเดี๋ยวฟังเสียงว่าตัว หูฟังสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะครับผม อันนี้ตัวหูฟังของพี่เขาผมได้เชื่อมต่อลองเชื่อมต่อดูแล้วนะครับผม แต่ว่ามัน ค่อนข้าง connect ยากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากปัญหาอะไรแต่ว่า ก็ connect กับตัวโทรศัพท์ได้นะครับผม อันนี้อาการชัดเจนเลยผมเปิดไปข้างซ้ายนะครับ ประมาณสัก5นาที ก็ดับนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาการของแบตเตอรี่ชัดเจนเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะ ถอด มาเปลี่ยนทีละข้างนะครับผม
ความสะอาด
อันนี้เป็นแบตก้อนเดิมนะครับ ของพี่น้องไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่า อ๋อยี่ห้อจะเป็น ยี่ห้อเดียวกันนะครับผมสนใจ จะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับแต่บางรุ่นผมแกะมาก็เจอยี่ห้ออื่นก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเปลี่ยน รุ่นเดิมขนาดเดิมให้พี่นะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบการฟังเสียงนะครับแล้วก็จะ ดูอายุแบตเตอรี่นะว่าสามารถใช้ได้งาน ขึ้นไหมนะครับผมครับยังไงขอบคุณมากครับ